แป๊บนึงนะครับกล้องยังไม่ได้
รอยเตอร์พร้อมยัง ซี เอ็น เอ็น พร้อมยัง อ่ารอยเตอร์พร้อมแล้ว ค่ะการประชุมวันนี้จะได้ข้อยุติเลยไหมคะ
ก็แล้วแต่ในที่ประชุมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการเปิดอภิปรายถกเถียงแลกเปลี่ยนเหตุผลกันเอ่ออย่างมากพอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะได้ข้อสรุปหรือเปล่าครับ
ต้องลงมติไหมครับ
เอ่อผมคิดว่าอยู่ที่การหารือในที่ประชุมนะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะหารือจนได้ข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกัน ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องลงมติ แต่ถ้ายังมีข้อคิดเห็นแตกต่างอยู่ ก็ต้องดำเนินการไปตามกระบวนการของพรรคครับ
คาดว่าจะได้โหวตวันไหน
ตรงนี้เราต้องนำความคิดเห็นของประชาชน
ผมขอดังขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะ ไม่ได้ยิน
เงื่อนไขที่ยังไม่สามารถที่จะเคาะตัวพรรคได้หรือว่าพรรคได้นะคะคือเรื่องอะไร
ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณาในรอบด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงฉากทัศน์ในด้านต่างๆ ซึ่งผมขอไม่ลงรายละเอียดตอนนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอไปพูดคุยในที่ประชุมสสก่อน
คาดว่าน่าจะโหวตได้วันไหน
อย่างความรู้สึกของ เอฟ ซี หรือว่าคนที่สนับสนุนเนี่ยคือเขาไม่อยากให้ไม่อยากให้แบบว่าตัดสินใจเรื่องสองพรรคอยากให้แบบคำนึงจุดยืนก็คือเรื่องยุบสภาเราจะเอาเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาด้วยไหมคะ
ก็ทุกๆอย่างคงนำมาพิจารณาทั้งหมดครับ เดี๋ยวพี่
คาดคาดว่าจะโหวตได้เมื่อไหร่อะคะแล้วก็มีกระแสข่าวว่าท้ายสุดแล้วพรรคประชาชนจะเซอร์ไพรส์ไม่โหวตใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เกิดคำถามขึ้นในสังคมค่ะ
คือผมคงไปตอบแทนเพื่อนๆสสรวมถึงเอ่อเรียกว่าเป็นองคาพยพอื่นๆของพรรคไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการที่เราจะต้องหารือภายในกันให้รอบด้านแล้วก็ครบถ้วนที่สุดนะครับ แต่ว่าก็อาจจะให้คำตอบได้ว่าจะพยายามหารือให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุดครับ
โหวตโหวตได้วันไหน
ผลประชุมสามารถแจ้งในวันนี้ได้เลยไหมฮะหรือว่าต้องรอบรรจุวาระการโหวตนายกเข้าไปในสภาก่อน
เดี๋ยวรอเอ่อเย็นวันนี้ก่อนละกันนะครับ ก็น่าจะได้ความคืบหน้าว่าตกลงได้ข้อสรุปหรือยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างไรครับ
เห็นบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาให้สสทุกคนลงพื้นที่ไปฟังเสียงของประชาชนในแต่ละพื้นที่ด้วย อันนี้คือจะเอาเข้ามารวมด้วยใช่ไหม
ครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็คงได้รับฟังเสียงสะท้อนจากในพื้นที่มาอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ได้เปิดรับช่องทางรับฟังความคิดเห็นเอ่อทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground ก็น่าจะนำเข้ามาสะท้อนในที่ประชุมสสวันนี้ครับ
แต่วันนี้ไม่น่าจะเคาะใช่ไหมคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอย่างอาจารย์ชัยเกษมที่เมื่อวานไม่ได้มาเนี่ยได้ติดต่อมาพูดคุยกับทางพรรคประชาชนบ้างหรือยังครับ
กับตัวผมโดยตรงยังนะครับ แล้วก็เห็นหน้าข่าวที่ออกมานะครับ ที่บอกว่าทางคุณชัยชัยเกษมเนี่ยให้ข่าวว่ายังไม่ได้มีการไปทาบทามอย่างเป็นทางการ อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลนะครับ ก็เชื่อว่าทางเพื่อนสมาชิกเนี่ยก็จะใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับว่าแคนดิเดตนายกของพรรคใดนะครับที่มีทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้มากกว่าที่จะปฏิบัติตาม ที โอ อาร์ ครับ
ค่ะ
เห็นว่าเมื่อวานนี้ในการพูดคุยนี่ในส่วนของคณะพูดคุย
เท่าที่รับฟังก่อนการประชุมวันนี้เนี่ยครับสส มีความคิดเห็นแตกต่างกันเป็นหลายหลายฝ่ายไหมครับบางคนอาจจะหนุนพรรคนั้นพรรคนี้หรือบางคนอาจจะไม่หนุนพรรคไหนเลย
ผมขอทีละคน ก็มีหลายๆช่องทางหลายๆตัวเลือกนะครับ มีความคิดเห็นหลากหลาย แต่ผมเชื่อว่าการเปิดการประชุมแบบนี้นะที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้รับข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกันครับ
เมื่อวานนี้มันมีกระแสข่าวว่าในการหารือพูดคุยกันนี่ในส่วนของฝั่งพรรคประชาชนเองเนี่ยก็คืออยากฟังจากอยากฟังแบบว่าวิสัยทัศน์จากคุณชัยเกษมพอ เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงคะ
เออผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนะครับ ถ้าพอที่จะเอ่อมีช่องทางใดๆ หรือว่าสื่อมวลชนเจ้าใดที่พร้อมจะเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ทางแคนดิเดตไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน พร้อมที่จะขึ้นเวทีไปแสดงวิสัยวิสัยทัศน์หรือดีเบตเนี่ยผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนอยู่แล้วครับ
ก่อนก่อนโหวตนี่พรรคประชาชนจะมีข้อยุติไหมคะว่าจะโหวตใครอะค่ะก่อนวันโหวตอะค่ะ
ก่อนวันโหวตในสภาใช่ไหมครับ ต้องมีข้อยุติก่อนอยู่แล้วครับ
แสดงว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะได้ข้อยุติเพราะว่ายังต้องฟังเสียงหลายๆส่วน
ครับ ผมตอบแทนเพื่อนๆไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวรอขึ้นไปประชุมก่อน
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวอะค่ะว่าทางหัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคมีธงในใจที่จะตัดสินใจอยู่แล้ว
สุดท้ายจะฟรีโหวตเลยไหมครับ
คงไม่ได้มีธงในใจใดๆนะครับ แต่ว่าการทำงานในฐานะผู้บริหารพรรคเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการกำกับทิศทางของพรรคระดับหนึ่งนะครับ การพูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกตินะครับ ในการพูดคุยกับทุกๆพรรครวมถึงการพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกภายในพรรคด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจสำคัญสำคัญแบบนี้จะเดินไปในทางหนึ่งทางใดเนี่ยก็ต้องใช้องค์ประกอบแบบนี้นะในที่ประชุมสสในการตัดสินใจร่วมกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขออนุญาตเดี๋ยวขึ้นไปประชุมก่อนนะครับครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ เปิดทางค่ะเปิดทางค่ะ ไม่ลุมไม่ลุม
ไม่ฟรีโหวตนะเป็นมติพรรค
เป็นมติพรรค
ขอลุกก่อน
ค่าน้อยลุกก่อน
อ่ะไปได้ไม่เป็นไร